งานที่คุณได้เห็นไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ คืองานที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก นิทานเหรียญห้าครับ ถ้าคนที่รู้จักนิทานเรื่องนี้อยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้นะว่าผมพูดถึงเรื่องอะไร แต่ถ้าคนที่ไม่เคยฟังนิทานเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังเนาะ เรื่องมันมีอยู่ว่านะครับ มีพ่อลูกคู่หนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านหลังหนึ่งนะครับ อยู่มาวันหนึ่ง พ่อก็เดินมาหาลูกสาวนะครับ พร้อมกับพูดขึ้นว่า พ่อมีความลับอะไรจะให้ดูด้วยแหละ อยากรู้ไหม พร้อมกับกำอะไรบางอย่างไว้ในมือ ชูขึ้นมาข้างหน้า ลูกสาวก็บอกว่า หนูอยากรู้ค่ะพ่อ มันคืออะไรเหรอคะ พ่อก็บอกว่า ถ้าอยากรู้เนี่ย เราต้องเอามือเขกพื้นก่อนสักสามทีนะ เพราะนี่มันคือความลับของพ่อ ลูกก็เขกพื้นไปสามที หลังจากนั้นพ่อก็บอกว่า สามทีมันไม่พอ เพราะนี่คือความลับของพ่อ มันเป็นความลับที่สุดยอดมาก ถ้างั้นพ่อเนี่ยขอเพิ่มเป็นห้าทีแล้วกัน ลูกก็เขกพื้นต่ออีกห้าที พ่อก็บอกว่าห้าทีมันไม่พอนะลูก ต้องเป็นสิบที แล้วก็ลากยาวไปจนถึงสิบห้าที ลูกก็เคาะตาม โดยที่ไม่ได้พูดอะไร แล้วลูกก็เอ่ยขึ้นมาว่า หนูอยากรู้แล้วค่ะพ่อ มันคืออะไรเหรอคะ พ่อก็เลยพูดขึ้นว่า โอเค ถ้างั้นพ่อจะให้ดู พร้อมกับแบมือออกมา ข้างใน มีเหรียญห้าหนึ่งเหรียญอยู่ในมือ ลูกสาวได้เห็นก็รู้แล้วว่าข้างในคือเหรียญห้า แล้วพ่อก็กำมือกลับเข้าไป แล้วก็บอกว่าอยากดูอีกไหมลูก เขกพื้นสักห้าที เดี๋ยวพ่อจะให้ดู ลูกสาวก็บอกว่า หนูรู้แล้ว หนูไม่อยากดู พ่อก็เลยเสนอต่อว่า อืม ถ้างั้น เหลือทีเดียวก็ได้ ลูกสาวก็บอกว่า หนูไม่อยากเคาะแล้ว หนูรู้แล้วว่าในมือของพ่อคืออะไร ถ้างั้นพ่อก็ยื่นคำเสนอสุดท้ายก็คือ ถ้างั้นพ่อให้ดูฟรีก็ได้ พร้อมกับแบมือออกมาตรงหน้าลูก ลูกก็ดูไปอย่างนั้น เพราะว่ารู้แล้วในมือคืออะไร สุดท้ายพ่อก็อุ้มลูกขึ้นมา แล้วก็สอนลูกว่า สิ่งไหนที่เป็นความลับ คนเรามักจะทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้มันมา หรือให้รู้มัน หรืออยากรู้อยากเห็นในเรื่องนั้นๆ ทำทุกอย่างที่จะได้มันมา ไม่แม้แต่กระทั่งเขกโต๊ะห้าที เขกโต๊ะสิบที หรือเขกโต๊ะสิบห้าที แต่พอได้รู้ความลับนั้นแล้ว เขกโต๊ะแค่ทีเดียวเนี่ย มันก็ไม่อยากจะทำ อืม มันก็เหมือนกับความเป็นหญิงของลูกที่ลูกพึงควรรักษาไว้นะ ถ้าให้คนรู้ก่อน ก่อนเวลาอันควร หรือให้คนรู้ได้ง่ายเกินไป มันก็จะไม่มีค่า เพราะฉะนั้น พึงควรรักษาความเป็นหญิงของลูกไว้นะ จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสม อือฮึ นี่นะครับคือนิทานที่เขาสอนเรื่องความเป็นหญิงนะ ซึ่งผมก็รู้สึกว่า ผมรู้สึกประทับใจพ่อคนนี้มากเลย แล้วผมก็เลยหยิบมาวาดเป็นงานชิ้นนี้นะครับ โดยที่งานชิ้นนี้นะ ก็จะมีเหมือนเป็นบ้านหลังนึงอยู่บนเมฆด้วย เปรียบเสมือนบ้านหลังที่พ่อลูกคู่นี้เขาอยู่กันเนาะ แล้วก็จะมีดอกไม้ที่อยู่ท่ามกลางอวกาศ เปรียบเสมือนความลับที่ทุกคนอยากจะรู้อะ เปรียบเสมือนอวกาศเลยอะ มากมาย มีแต่คนอยากจะรู้ความลับ ดอกไม้ที่ปริบานออกมาตรงกลางเป็นเหรียญห้าเนี่ย ก็เหมือนอารมณ์เหมือนกับมือคุณพ่อที่กางออกมาและเห็นว่ามีเหรียญห้าอยู่ข้างใน มันบ่งบอกให้เข้าใจได้ว่าเหรียญห้ามันก็เหมือนความลับ หรือเหมือนความเป็นหญิง ที่มันก็ไม่ควรถูกเปิดก่อนที่จะถึงเวลาอันควร ก่อนที่จะถึง ก่อนที่จะมีผู้ชายคนไหนพิสูจน์ตัวเอง เพื่อที่จะรับรู้ว่าคุณควรค่าแก่มัน ก่อนที่จะถึงเวลานั้น เราก็ไม่ควรที่จะไปเปิดเผยให้ใครก่อน อืม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะถ่ายทอดลงไปในงานนะครับ ว่าผมรู้สึกว่า อันนี้ความรู้สึกของผมเองนะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกคนนะ แต่ผมแค่รู้สึกว่าน้องๆข้างๆบ้านผมที่ต่างจังหวัด หรือเด็กในหมู่บ้านเนี่ย ผมแค่รู้สึกว่าน้องๆเขาเนี่ย มีลูกกันไวเกิน อืม คือมีลูกก่อนวัยอันสมควรกันเยอะมากๆ ทำให้เรารู้สึกว่า อืม เราอยากจะหยิบเรื่องนี้ออกมาพูดให้กับผู้หญิงในวัยน้องๆเด็กๆหน่อยนะว่าเราควรรักษาสิ่งนี้ไว้ให้กับคนที่เขาคู่ควรหรือสมควรจริงๆนะครับ ก่อนที่ จะไปให้ใคร เห็นก่อนนะนะ อืม ประมาณนั้นนะครับ โอเค อันนี้ก็เหมือนเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะมาเล่าเรื่องเล่าอะไรให้ฟังเนาะ เอาเป็นว่าหลังจากนี้ผมจะมีคลิปไหนมาอีกก็ฝากติดตามด้วยกันนะครับ โอเคฮะ บ๊ายบาย